เย้ย
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยรถเบรกแตกอ้อมอีโคมรถชน
พี่เคนรถเป็นไรอ่ะ พี่เคนรถพังหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยพังเลยประกันขาดด้วยทำไงเนี่ย
เอาไม่ได้ต่อประกันเนาะ
โอ้ตายแล้วเพิ่งหมดเมื่อวานเนี่ย
อ๋องี้ก็ซิไงแกดี
โอ้ไม่แล้วกลางคืนด้วยเนี่ย
ประกันชั้นหนึ่งอะเป้าเนี่ย
โอ้ยประกันชั้น8เนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยพี่เคนแต่ว่ามันค่ำแล้วอ่ะเราต้องหาที่พักแล้วแหละ
โอ้โหน้ำมันทะลักเลยอ้อมดูดิ
เฮ้ยพี่เคนดูดิมีบังกะโลด้วยนะเฮ้ยหม่อมเหม่งเลยอ่ะจะพักที่นี่กันดีมาก
จะดีเหรออ้อมแล้วเจ้าของเขาไม่ว่าเหรอ
เฮ้ยพี่ขอเข้าไปดูกันปะโอ้
อ๋อ
โอ้ย ปวดหัวจังเลย
นอนสบายจุง
โอ้ยพี่เคนหัวเขายังโนอยู่เลยอ่ะ
โอ้ยนี่เราหล่นมาที่ไหนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันคุ้นๆนะเนี่ยวอลเปเปอร์มันคุ้นๆอีกแล้วอ่ะ
แต่มันนุ่มดีนะ เฮ้ยหรือว่า
มันคือห้องสีเหลืองปริศนา
มันก็คือ backroom
เฮ้ยแล้วเราจะรอดกันเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ไม่น่ารอดนะพี่เคนว่านะ
มีกล่องเก็บของเนี่ยเหรอ
หุยมียาด้วยเหรอ
เฮ้ย มีเสบียงอาหารกับยาด้วย
เฮ้ยนางกบมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองกินยาดูก่อนดิเฮ้ยน้องกบ <laughs> แพ้ยาแพ้ยา
อ้าวเฮ้ยบอกแล้วอ้อมอย่ากินยามั่วซั่วสุ่มสี่สุ่มห้าดูดิ
เอ้ยมันต้องมีเสบียงดิเฮ้ยมีกระป๋องถั่วเอ้ยกระป๋องถั่วแดง
อ้าวเอามาเป็นคู่กันเฉย
เอาผู้กันไปทำอะไรอ่ะ
จะมีของกินได้ไหมเนี่ย
อย่างน้อยยาก็กินได้อะนะ
ตายแล้วเราต้องอดตายแน่เลยอ้อมมันต้องหาทางออกจาก backroom แล้วเนี่ย
เขารู้แล้วล่ะว่าจะกินอะไรกินน้องกบ
กินอะไรเหรอเฮ้ยน่าอร่อยนะ
กินขากบทอดกระเทียมดีไหมโอ๊ะอเดะวิทยุสื่อสารเหรอเฮ้ยแต่ว่าเก็บไปไม่เห็นได้เลยอ่ะลองเปิดดูสิความสยองอยู่ข้างใน
เฮ้ยอย่าเปิดนะอ้อมเดี๋ยวมันบลื้มนะ
เขาไม่ให้เปิดแล้วก็จะเปิด
เอาเฮ้ย
เขาไม่เห็นมีอะไรเลยก็มีแอปเปิลทองแล้วก็มีไม้นวดแป้งอะนะ
โอ้ทุกครั้งที่พี่เคนเปิดกล่องอย่างนี้มันต้องบลื้มบ้านแหกทุกทีเลย
แล้วก็มีบล็อกไม้อ่ะเอ้ยไม่ใช่ lucky block แล้วก็ให้ไม้นวดแป้งเรามาทำหยังอ่ะ
เฮ้ยแล้วมีกล่องอะไรเนี่ยพัสดุไปรษณีย์เหรอ
ไม่ใช่เขาไว้ให้เราต่อตัวเปล่าเอ้ยมันเปิดไม่ได้มันก็เป็นบล็อกไม้ปกติอะนะพี่เคนเราต้องรีบหาทางออกดีกว่าไปนะพี่เคนหาทางออกกันเฮ้ย
มาอาวุธพร้อม ออกทางไหนเดีย
เราไปทางไหนอะอย่างเขาวงกตอย่างนั้นน่ะ
แต่บรรยากาศมันไม่วังเวงมากเลยนะอ้อมแล้วบ้านข้างบนน่ะมันหลังเล็กนิดเดียวอ่ะเราหล่นลงมาทำไมมันกว้างใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยที่พื้นน่ะพี่เคนน้ำแดงเฮบูบอยเปล่าวะ
เฮ้ยสยองลองชิมสิ
เฮ้ยไม่ชิมเอออะเดะน้องอันเล่เฮ้ย
เอ้าอะไรมาจากไหนเนี่ย
อันเล่มาอยู่ที่ได้ไงอ่ะไม่ได้อยู่กับโจรหรอไม่ได้โดนโจรป่าจับตัวไปหรอ
หลงทางเหมือนกันเหรอ น่าจะหลงทางมาก็ได้นะอ้อมช่วยเขาไปด้วยดีไหม
เฮ้ยไม่ดีพี่เคนเราต้องรีบหาทางออกกันนะว่าแต่ว่าต้องไปตรงไหนอ่ะเฮ้ยพี่เคนได้ยินเสียงฝีเท้าใครเดินเปล่า
โอ้ยนั่นนี่เสียงดังมากเลยแต่ว่าพี่เคนก็ได้ยามานะอ้อมนี่ยา speed มาอยู่ตรงกล่องตรงนู้นน่ะ
พี่เคนเสียงฝีเท้าพี่เคนหรือเปล่าอ่ะพี่เคนเดินเสียงดังปะ
ไม่ใช่แล้วโอ้ยพี่เคนไม่ได้เดินดังเหมือนอ้อมนะ
ฮะนั่นมันตัวอย่างเว
เฮ้ยอะไรอะฟ้าฟ้า
เฮ้ยมันคือตัวอะไรอะพี่เคนไปดูใกล้ๆดิเย
ไหนไปดูดิไปดูดิ เฮ้ยมันเจ้าบลูนี่นะลบกันลบกัน
เฮ้ยพี่เคนมันคือเจ้าเรนโบว์เฟรนเจ้าเพื่อนหลากสีสายรุ้งเอ้ยดูดิน้ำลายยืดเลยอ่ะ
โอ้ยโชคดีที่มันไม่เห็นเราอ่ะอ้อมมันวิ่งเร็วมากเลยนะอันนี้เอายาไป
เฮ้ยมันหิวแล้วเปล่าอ่ะ
คนละขวดคนละขวด
เฮ้ยต้อง speed ไปก่อนเปล่าใส่จุกใส่จุก
เราไม่น่าจะวิ่งทันมันนะมันวิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ย
อ๋อพี่เคนรู้ได้ไงวิ่งเลยว่ะ
เฮ้ยก็พี่เคยเล่นเกมเร็วบอกมาดิเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว
ย่า มาพี่เคนวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
ว้าวโหน้ำลายยืดมาเลยไปละจ้าโกยแล้วโกยแล้วแซงแซงแซง
วิ่งแล้วกว่านี้ แล้วกว่านี้แล้ว ไปให้ไวกว่านี้แล้วเข้าแล้วเข้า
ไปยาก่อนไปยาก่อน
โอ้ยไม่ทันแล้วพี่เคน เขาหมดแรงวิ่งแล้ว
เดี๋ยวทั้งหมดอ้อมันตามมาแล้วตามมาติดๆแล้วเนี่ยโอ้ไม่
มันมาแล้วมันมาแล้ว เร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้ก็เดือแฟนแล้ว
เอ้ยเร็วกว่าเดอะแฟตอีกไปแล้วเฮ้ยมันตามไม่เลิกเลยอะสลัดมันหลุดหรือยังเนี่ยมันไปยังไปยัง มันไปแล้วพี่เคน
โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย โชคดีนะเนี่ยที่เราหลบทันน่ะ
ปกติเขาต้องเอากล่องมาครอบตัวดิเราไม่ได้เอากล่องมาด้วยอ่ะ
ไม่มีกล่องเหรออ๋อแล้วกล่องอยู่ไหนอะ
อยู่ที่บ้านนะดิ
อ๋ออยู่ในรถไม่ใช่หรอ
โอ้ยกินน้ำผึ้งก่อนไม่อร่อย
เขาว่ากันว่ามันน่าจะมองไม่ค่อยเห็นถ้าเราหลบในกล่องใช่ไหมแต่เราไม่มีกล่องอะดิเราก็ต้องวิ่งหนีแทนน่ะ
ค่อยๆเดินนะอ้อมดูนี่ทำไมไฟมันติดๆดับๆเนี่ย
พี่เคน หาทางออกกันต่อดีกว่าเอ้ยห้องนี้ไม่เห็นมีทางออกเลยอะ
บรรยากาศมันสยองจุงเบย
พี่เคนได้ยินเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งเลยป่าวะ
ว้าแล้วตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงบิ๊บปิ๊บปะเนี่ยโอ้ยพี่เคนแล้วมันเยลลี่สีเขียวนี่นะเอ้ยเรนโบว์เฟนตัวสีเขียว
บ้าไปแล้วดูแขนมันดิ
ไอ้เจ้าเขียวยังยืดเอ้ยเขาว่ากันว่าเจ้าตัวเนี้ยมันตาบอดด้วยนะ
เอาเหรอทางนั้นเราค่อยๆย่องไปนะมันจะได้ไม่รู้ตัว
ต้องค่อยๆย่องย่องย่องเพราะว่ามันตาบอดเอ้ยถ้าแบบว่าทำส่งเสียงแล้วก็มันจับเรากินอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เบาๆนะอ้อม อย่าเผลอตดนะมันรู้ตัวเลยนะ
เฮ้ยกำลังปวดอยู่พอดีเลยพูด
เฮ้ยเดี๋ยวอุดไว้กัน
เฮ้ยมันหันหลังมันหันหลัง
อุ้ยดูเขี้ยวมันดิอุ้ยคำเดียวอยู่เลยนะเนี่ยเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่เห็นเราเอ้ย มันจับเรากินแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยไปเลยไปเลยชิวๆอย่ามาทางนี้นะ
จังหวะที่ล่ะพี่เคนเราต้องถอยแล้ว
อ้าวนึกว่าจังหวะนี้เราจะไปตีมัน
ไม่ใช่ เอาอะไรไปตีอ่ะไม้นวดแป้งก็ทิ้งไปแล้วอ่ะ
รู้จักวันพันแมนเปล่ามันนะไม่ใช่เรา
มันนะไม่ใช่เราวันเทิร์นคิวไว้นะ
ไปกันเถอะอยู่ทำไมเราไม่อยู่ละจ้า
ต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่องต้องช้าๆเข้าไว้
ยังไกลไม่พออีกเหรอ
เอ้ยต้องไกลกว่านี้
อุ้ยหยดหยองจุงเบย
ต้องไกลมากๆเลยล่ะฮะฮะโอ้ยเหนื่อยจริงเอ้ย
โอ้ยในสุดเราก็รอดสักทีนะ เอาเฮ้ยอะไรน่ะ
อะไรอ่ะมืออะไรอ่ะออกมาจากท่อ
อิดหรือเปล่า เฮ้ยนึกว่าตัวอิดนะเนี่ย
เฮ้ยมันออกมาจากท่อด้วยเหรอเฮ้ยมันเขมือบได้พี่เคน
เฮ้ยมันกินหวีดด้วยเหรอ
มันกินทุกอย่างที่ขวางหน้าแม้แต่เรามันก็กิน
โอ้ไม่ไปไปอ้อมเราไปให้มันกินเร็ว
ไอตัวม่วงไอตัวสีม่วง
อยากเห็นมันกินอ้อมจุงเบย
ไอมันม่วง <laughs> พี่เคนเราไปทางนี้ไม่ได้แล้วแหละเราต้องไปทางอื่นน่ะ
พี่เคนก็ว่าอย่างนั้นเรายังอยากมีชีวิตอยู่นะอย่าไปยุ่งกับมันเลย
ถ้าเราเข้าไปใกล้มันนะมันกินแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
ดีนะมันเดินไม่ได้อ่ะสมน้ำหน้า
แต่ว่ามือมันน่ะออกมาจากท่อเลยนะ
เอาเฮ้ยอะไรนะ
ไอเจ้าจิ้งจกสีส้ม
เอ้ยแย่สีส้มไปแล้วมาแล้ว
ไอแย่ยักษ์สีส้ม
อุ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยอ้อมวิ่งเร็วมากเลย
อ๋อมันจะจับเขากินแล้ว
โอ้ยมันวิ่งตามทางอะดิ
ไปทางไหนอะไปทางไหนอะ
ต้องดิฟหลบดิฟหลบกันให้มันตามไม่ทันนะอ้อมเร็วเข้า
พี่เคนปกป้องเขาด้วยปกป้องเขาด้วย
เอานี่เอายาไปอุ้ยมาแล้ว ตัวใครตัวเผื่อละครับ
ปกป้องเขาด้วยครับ
โอ้ยพี่เคนยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลย
เอ้ยรอเขาด้วยเฮ้ยตันทางตันทางเฮ้ย
ไกลมาก โอ้ยไกลมากไกลมากไปเร็วไปเร็วไปล้อนะลาก่อยนะอ้อมฝาที่เหลือด้วย
เฮ้ยไม่ทันไม่ทัน เอาไหมเอาไหม เอาลองปิดห้องนี้ดิเฮ้ยมันข้ามบล็อกได้
เอาเฮ้ย
เออห้องไหนห้องไหนห้องนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ห้องไหนอะเอาห้องแคบแคบ
นี่ตรงนี้น่าจะอุดได้นี่แคบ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 
แคบแคบแคบ ไม่ทันไม่ทันไหมเฮ้ยทันทันมันลอดได้ไหมเฮ้ยมันลอดช่องไม่ได้
เย้สมน้ำหน้าฮ่าฮ่า ลาสักไกลเลย
เฮ้ยโชคดีไม่งั้นถ้ามันลอดช่องได้เนี่ยเราน่าจะสู่ขีดแต่ตุยเย่
เออมาแล้วเอาระวังระวังเผื่อมันตีไกล
อ๋อตีไกลเหรอเฮ้ยไม่ถึงนะมันน่าจะตีใกล้ระยะประชิดหรือเปล่าอ่ะ
ลองแย่แขนลงไปดิ
เอาไม่เป็นไรเกรงใจเดี๋ยวแขนหายเดี๋ยวกลายเป็นเดทไอ้ด้วน
<laughs> ไปกันเถอะ จังหวะนี้แหละเดี๋ยวมันอ้อมมาหาเรานะ
โอ้ยแล้วลวกแพ้เฮ้ยลวกแพ้เราเจอนมแอลมอนด์ด้วยแหละ
อุ้ยอะไรน่ากินจุง
ขาได้ไหมนะคอแห้งมากเลยช่วงเนี้ยเฮ้ยทำไมไฟมันติดติดดับดับอ่ะ
เฮ้ยใครไม่จ่ายค่าไฟอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยดูดิเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็เปิดอ่ะ
แล้วเราจะรอดไหมอะเราหาทางออกไม่เจอเลยอะ
หรือว่าหลอดไฟมันจะเสีย
เปลี่ยนให้เขาดีไหม
เอาที่ไหนมาเปลี่ยนอ่ะเอาลงอะไรก็ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วอ้อมตัวอะไรมาข้างหลังอะ
อ๋อมีสองตัวไอ้แบ็คลุม
ว้าแบ็ครูมจริงๆด้วยเอายาไปโอ้โหตายแล้วตัวแย่แล้วตัวแย่แล้วเอา
มาแล้วพี่เคน ปกป้องเขาด้วยพี่เคนคุ้มครองเขาด้วย
เฮ้ยอ้อมมันหายไปไหนอะ เฮ้ยมันหายไปแล้วอะ
มันวับได้หรอ
จริงนี่
เฮ้ยมันมาตุ้งแช่เราเหรอ
เฮ้ยอย่าพอนะว่ามาตุ้งแช่แล้วอะ
มันมา jump scare เราแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
เออนั่นไงมันมาอีกแล้วโอ้โห
โอ้ยมันมาอีกแล้วพี่เคนทางออกอยู่ไหน
มาแพ็คคู่เลยครับข้างหน้าข้างหน้าพี่เคนเห็นทางออกแล้วตามมาเร็วอ้อมทางนี้ทางนี้
ทางหน้าเหรอไป นำไปเลยนำไปเลยเร็วเข้าเร็วเข้า
ลงแล้วจะบอกตามมาเร็ว
ประตูอยู่ไหนเร็วเข้าช่วยด้วยค่ะโอเคก็ใน
ช่วยด้วยครับ
mod นี้นะคะ มันก็จะมีไข่ spawn นะคะ ของเจ้าเรนโบว์เฟนค่ะ หรือว่าเจ้าเพื่อนหลากสีสายรุ้งของเราเนาะซึ่งมันเนี่ยก็น่ารักแบบหลอนๆนะคะ แล้วก็มีแบบคล้ายๆ jump scare นิดหน่อยนะคะ แบบว่าออกมาตุ้งแช่แล้วก็ jump scare เนาะซึ่งตัวแรกค่ะก็คือเจ้าบลูค่ะ หรือว่าเจ้าตัวสีน้ำเงินนะคะหน้าตาของมันเนี่ย
อ้าวนึกว่าเป็นแรปเปอร์ซะอีก
ก็จะเดินมีเสียงดังเพราะว่าตัวมันใหญ่อ้วนตุ๊บตับเลยค่ะ
คนละบลูอ่ะเนี่ย
แล้วก็มีมงกุฎอยู่บนหัวด้วยนะ
น้ำลายก็ยื
อ๋อ รู้สึกเหมือนกับว่าลูกตามันจะเสียไปข้างนึงหรือเปล่า
ด
แล้วก็น้ำลายยืดด้วยท่าทางจะหิว <laughs> ซึ่งมันเนี่ยโจมตี
นี่มา
player กับ villager นะคะ
เดี๋ยวลองดูซิคุณชาวบ้านสู้ๆเขานะ
สู้อะไรคุณชาวบ้านนี่วิ่งแนบเลยอะ
อ้าวเหรอ
เหมือนเราเมื่อกี้ไง
นึกว่าคุณชาวบ้านจะรวมพลังกันสู้อ่ะ
เมื่อกี้เราก็เกือบจะสู่ขิตแต่ตุยเย่ <laughs> แต่ว่าเราเผอิญหนีออกมาได้
โอ้ยดูดิเจ้าบูซอยใหญ่แล้วแกโอ้ยห่างจะแซ่บพี่เคนยังแซ่บแทนเลย
เขาบอกว่าเหมือนกับว่าถ้าแอบอยู่ในกล่องเนี่ย มันก็จะไม่เห็นเราใช่ไหม
แต่เราไม่มีกล่องนะตอนนี้
เราต้องมีกล่องกระดาษนะ แล้วก็ลงกล่องไง <laughs> แต่เราลงกล่องไม่ทัน ลงโอ่งทันได้ปะ
ไม่ใช่แม่นาคพระโขนง
จะได้ลงโอ่งใช่ปะ
คนละเรื่องแล้ว
<laughs> อันนี้ให้มันสู้กับโกเลมดูนะ โอ้ดูดิ เจ้าบูมันตีแรงใช่ย่อยอยู่เนี่ย
โอ้โหยังโหดเลยคุณโกเลมยังสู้ไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
โกเลมตัวหนึ่งเนี่ยเอาไม่อยู่นะ ต้องใช้โกเลมหลายตัวเนี่ยคอยลุมมันนะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
ใช่มันก็ว่ามันกำลังหิวอยู่เลยอะต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้า Green ค่ะ หรือว่าเจ้าตัวเขียวนะคะ ตัวของมันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับปลาหมึกนะคะ คือตัวจะแบบยาวๆยืดๆนะเนาะ เหมือนกับยางยืดนะคะ เป็นตัวสีเขียวๆนะคะ ฟันแหลมๆเนาะ
อือหือมาแล้วคุณชาวบ้านหนีไป
ซึ่งประมาณว่าตัวของมันนะคะจะตาบอดค่ะเจ้าตัวสีเขียวเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันตาบอดเนาะถ้าเราแบบกดชิปย่อนะคะมันก็จะแบบมองไม่เห็นเราเนาะ
โอ้โหอ้อมว่าแต่ว่าเราจะเอาอะไรไปสู้มันดูแขนมันยาวยาว
มันจับเรากินเนี่ยนะที่แขนของมันยาวเนี่ยมันจะได้จับเรากินไงเอ้ยมันจับเรากินถึงนะ
คุณโกเลมฝากพิทักษ์โลกด้วยนะ
อ๋อ
อ้าวไปแล้ว
ไปแล้วสู่ขีดตุยเย่แล้ว
โอ้ไม่
อ๋อมันก็ว่ามันจะหิวเราอีกแล้วอ่ะตัวต่อไปค่ะเป็นตัวสีส้มนะคะซึ่งเจ้าเรนโบว์เฟรนตัวสีส้มเนี่ยลักษณะเนี่ยเหมือนจิ้งจกยักษ์นะคะหรือว่าแย้สีส้มเนาะ <laughs> เหมือนตัวแย้หรือว่าจิ้งจกยักษ์เลยอะดูดิเอ้ยแต่ตัวนี้โหดนะเพราะระหว่างทางเดินเนี่ยมันจะมีเส้นทางสีส้มอยู่นะคะถ้าเราไปใกล้อาณาเขตบริเวณเส้นสีส้มของมันเนี่ยมันก็จะออกมาวิ่งไล่กินนะคะมันจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะคะแล้วก็กัดแรงตีแรงค่ะ
วิ่งมาด่วนแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะ
อ๋อมันวิ่งเป็นเดอะแฟตมาเลยล่ะ
เอาแล้วบวกแล้วอ้าว
เอาหนี
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
พอมันจะแพ้มันวิ่งหนี
เอาเฮ้ย
<laughs>
โดนตีแล้วหนีเลยเหรอ
แต่ว่ามันกินเราทีนึงนี่ตายคาที่นะ
เฮ้ยอาจจะตั้งหลักก่อนก็ได้นะอ้าว
เขาไม่ได้ตั้งหลักอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าใส่จุกใส่จุก
แต่จุกเราเข้าหนีแล้ว
เฮ้ยกล้ากล้ากลัวกล้ากล้ากลัว
โอ้โหดูท่าทางไม่น่าไหวนะ
มันไม่น่ารอดแล้วดูดิโกเลมตามไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> แองแมงไปละแล้วก็ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นตัวสีม่วงนะคะเจ้าเรนโบว์เฟนตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเนาะ
เขาลืมเอาตัวมาให้เหรอ เหลือแต่แขนน่ะ
คล้ายๆกับว่าเจ้าตัวสีม่วงเนี่ยจะอยู่ตามท่อระบายน้ำหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีมือสีม่วงแล้วก็มีดวงตาคอยเฝ้ามองนะคะแล้วก็จะมีมือสองข้างสีม่วงเนี่ยยืดยาวออกมาแล้วก็คอยจับขาแล้วเนาะซึ่งมันเนี่ยน่าจะเขมือบทุกอย่างนะคะกินทุกอย่างเนาะดูจากที่โยนของมาให้แล้วเนี่ยถ้าเราเดินผ่านมันนะคะมันก็จะกินเราตายทันทีเลยล่ะ
โอ้โหอะไรมันจะชอบกินหวีดขนาดนี้เนี่ยดูดิให้หมดให้หมดให้หมดเลย
เรียกว่าเดินเฉียดเข้าใกล้มันไม่ได้เลยนะมันเขมือบหมดทุกอย่างเลยเนี่ย
อย่าเผลอโยนของใกล้ๆมานะของหายนะบอกเลย
บล็อกไม้มันยังกินเลยคิดดูดิ <laughs> อะไรจะแบบว่าหิวโหยขนาดนั้น
แล้วคุณชาวบ้านล่ะโอ้โหทีเดียวอยู่เลย
ดูดิ เข้าไปใกล้รัศมีมันตายทันทีเลยอ่ะ
โอ้ไม่น่าสงสารคุณชาวบ้าน
มันตุ้งแช่ one turn kill เลยนะนี่ถ้าเกิดแบบว่าให้โกเลมไปตีล่ะ
เอาแล้วไหวเปล่าไหวเปล่าคุณโกเลมสู้ๆอ้าวเฮ้ย
โอ้โกเลมไม่ไหวอ่ะ ร้าวแล้วแตกเลยอ่ะเหล็กยังสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ
เราไวเหลือเกิน
อย่างนี้ต้องให้วอร์เดนมาสู้เปล่า
เฮ้ยจริงดิจะไหวเหรอที่เนี่ยนะ
เฮ้ยหมายถึงเรนโบว์เฟนใช่ปะจะไหวเปล่า
โอ้ไม่เดี๋ยวสิ
<laughs> เพราะว่าวอร์เดนมันตีแรงอยู่แล้วอ่ะ
คุณโกเลมเราเกลี้ยงหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว <laughs> ตีเลยถ้าแบบว่าเราเอาหลายๆสีเนี่ยให้มันมารุมโกเลมของเราล่ะใครจะอยู่ใครจะไปพลัง fighting กัน
มาแล้วมาเลยศึกตะลุมบอล
โอ้โห
คุณโกเลมล้มมาแล้ว
เขาว่าโกเลมไม่น่ารอด <laughs> อุ้ยดูดิมันตีแรงนะเนี่ยดูดิ
เหลือคนสุดท้ายแล้วคุณโกเลมสู้ๆเขานะอ้าวไหนเงือบ
เอ้ยไม่ทันแล้วพี่เคน
อุ้ยดูสิ
โกเลมไปหมดแล้ว
ทีมเรนโบว์ไม่มีใครตายเลยอ่ะโอ้สุดยอด
เรนโบว์เฟนนี่เขาก็แบบว่าตีแรงเหมือนกันเนาะ
แล้วนี่เอาแขกรับเชิญไปอ้าว
ต้องเจอกับเจ้า อาเมทิสโกเลม <laughs> ไอ้นี่มันตีแรงมากๆเลยแหละโกเลมของเขาอ่ะ
ทีเดียวอยู่เลย นี่คือแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์
นี่ไงล่ะจีโอดเลยนะ เป็นแร่ amethyst เลยนะนี่มาสู้กับ Warden ซะหน่อย
นี่เลยลองสู้กับ Warden ดี
เฮ้ย
ไหวเปล่า
ไหวเปล่าไหวเปล่า
นี่เลยตันหน้าตันหน้าหน่อยตันหน้า
Warden เอาไหวเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอา Warden ตายเลยเหรอโอ้ลวกแพ้ลวกพี่เก่งจุง
เอาเฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยขนาด Warden ยังแพ้เลยเหรอเนี่ย
เอา อันนี้ยังไม่เลิก
เอามาจากไหนมาจากไหน <laughs> ควันหลงนะควันหลง
อ๋อลวกเพ่ขอสมัครเป็นลูกน้องลวกเพ่ได้เปล่าขอติดตามลวกเพ่ไปทุกที่เลยเพราะว่าลวกเพ่แข็งแกร่งเหลือเกินนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นโกเลมหินค่ะตัวนี้ก็ถึกไม่แพ้เจ้าโกเลม amethyst เลยนะนี่เลยต้องเจอกับเจ้าบลูเลยนะคะเอาล่ะล่ะ
ดูสิใครจะอยู่ใครจะไป
นี่โอ้โหต่อยต่อย
โอ้โหไม่มีลุ้นเลย <laughs> เจ้ากรีนสู้ๆ
ต่อยคว่ำไหมนะ ไอ้เจ้ากรีนไม่ไหวแล้วไอ้เจ้าเขียวไม่ไหวแล้วไอ้เจ้าส้มก็วิ่งหนีละ
โอ้โหเจ้าส้มหนีแล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วงานนี้โอ้โห
ไอ้จิ้งจกยักษ์มันหนีแล้วถ้างั้นก็ต้องลองสู้กับ Warden ดู
ไหนลองดูสิ Warden จะไหวเปล่า
Warden ก็ไม่ไหวเหมือนกันดูจากท่าทางแล้วนะ
นี่ไงต่อยหน้าเลยอ้าวไง
โอ้โหต่อยไม่กี่ที Warden ตายเลยอ่ะ
โอ้ไม
อ๋อล่วกแพ้เลือดลวกพี่แพ้ไม่เยอะจุง
โกเลมนี่มันช่างแข็งแกร่งจริง
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเขาจองตัวนี้นะ ก็โอเคค่ะวันนี้แล้วก็รีวิว mod ของ Rainbow Friend เจ้าเพื่อนหลากสีสายรุ้งไว้แค่นี้กันนะคะแล้วถ้าชอบเจ้า Rainbow Friend ปีศาจหลากสีสายรุ้งแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปละบายจ้า
บ๊ายบาย